ซ่อมมิกนะครับเพื่อนๆลูกค้าบอกว่าช่องที่1และช่องที่3มันพังนะครับช่องที่1นี่ก็ แล้วก็ช่องที่3เนี่ยมันพัง ตัวอื่นมันก็ได้นะเนาะ MP3 ก็ดัง ดังนะครับ MP3 รุ่มตัวเล็กเขาอยู่นี่ นะครับ ทีนี้ช่องที่3ไม่ดัง ไม่ดังไม่ดัง ไม่เห็นดังเลยนะครับลูกค้าบอก1นะครับ1นี่มันก็ไม่ดังอุ้ย มีเสียงหวือด้วยนะเพื่อน นะครับ ไม่ดังนะ2นี่ดังอยู่นะครับ ใส่เอฟเฟกต์ นะครับ แล้วก็3นี้ก็ไม่ดังนะครับ1กับ3นะครับพังไปนะครับ มาดูว่าอะไรเสียนะครับ เป็นมิกตัวนี้นะเพื่อนนะ นะครับ ดำเนินไปนะครับหรือเครื่องแกะเครื่องออกมาครับผม ทำการซ่อมแซมครับ เนี่ยตัวนี้มันหวือ ใส่แก้วมาครับ ไม่สามารถดำเนินการค้นหา จุดเสีย นะครับเพราะไม่เห็นตัวอะไร <laughs> เนี่ยครับฉะนั้นแล้วก็ต้องถอดออกหมดนั่นแหละ นะครับเพื่อนๆถอดออกหมดเลย ค้นหาไม่ได้นะครับนะ ทีนี้ก็ดำเนินการค้นหา นะครับมันค้นหาได้แล้วนะทีนี้ <laughs> มันออกมาเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ ครับ ทีนี้ก็วัดไฟนะครับ วัดไฟเลี้ยง IC นะครับ ขา 4 เป็นไฟลบ ขา 8 เป็นไฟบวกนะครับ นี่ วัดไฟนั้นเพื่อน เราต้องวัดไฟนะ วัดไฟที่ขา IC นะดูไฟเลี้ยงก่อนอันดับแรกๆก่อน นี่ ก็คือการวัดไฟจับกาว นะครับจับกาวไปเส้นหนึ่ง กาวที่ว่าเนี่ยมันก็จะอยู่แถวๆแจ็คนี่แหละ ใช้ปากคีบปากหนีบก็ว่าไปนะ หรือจะจิ้มลงไปแบบนี้ก็ได้นะครับจิ้มแบบนี้ก็ได้ถ้าเอาสีดำมาวัดดูมันก็จะเห็นเป็นไฟลบ ถ้าเอาสีแดงมาวัดก็จะเป็นไฟบวก ไฟเลี้ยง IC 10 กว่าโวลต์นี่แหละ 15 โวลต์โดยประมาณ ไม่ถึงก็ได้ เกินได้นิดหน่อย แต่อย่าไปเกินมากนะ เปิดไฟเข้าเครื่อง นะครับไฟเข้าเครื่องแล้วนะ ดูไฟลบของ IC ก่อน IC 4558เนี่ยพวกดำๆเนี่ย 4558 ดำๆเนี่ยมันตัวเล็กเนาะพูดถึง channel ที่1และ channel ที่3ที่เราจะทำการ วัดไฟขยายหน่อย นี่เนาะ โอ้ยขยายไม่ได้ อ้าวดูไฟเลี้ยง IC นะครับ ขา4นะ ขา4มันจะต้องมีไฟ15โวลต์ขา4มันอยู่ตรงนี้ ไฟมันหลุดนะดิ โอ้ยปักกระได เดี๋ยวก่อนนะครับอ้าว ไฟเข้าแล้วดูขา4นะครับ มีนะครับ ขา4มีนะครับขา4เป็นไฟลบนะเพื่อน ไม่มีทางนอกเหนือจากนี้นะจะเป็นไฟบวกเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนะเพราะว่าขา4คือขาที่มันรับไฟลบ หากมันเป็นบวก ก็แสดงว่าเส้นทางทางด้านไฟลบลายวงจรมันขาดแต่นี่มันมีไฟลบ เปรียบเทียบชั้นที่2ที่มันดีอยู่ มันก็เท่ากันอยู่เนี่ย นะนี่ชั้นที่3ที่มันเสียอยู่ เห็นไหม ไฟลบ นะครับไฟลบมีแล้วไปดูที่ไฟบวก ไฟบวกทีนี้ก็เอาสีแดงมาแล้วนะทีนี้ นี่สายมิเตอร์สีแดงแล้วนะทีนี้ มันไม่เหมือนมิเตอร์ตัวเลขนะมิเตอร์ตัวเลขจิ้มได้เลย มิเตอร์ตัวเลขก็มีแหละแต่สายไม่มีสายมันขาด ยังไม่สั่งซื้อเลยไม่เป็นไรนะครับอ้าวมาดู ขา8ของ IC จะต้องมีไฟบวก มีนะครับมีแล้วนะครับขา8นะครับ นี่ก็ มีนะครับ มีแล้วนะครับนะ นี่ channel ที่2ที่ปกติ มีนะครับ มีและ channel ที่3ที่เสียอยู่นะครับ มีแล้วนะครับ ลำดับขั้นตอนมันนะครับวัดไฟเลี้ยง IC ขา4เป็นไฟลบ15โวลต์นะครับในที่นี้ก็12 13โวลต์ไม่เป็นไร นะครับแล้วก็ขา8ก็จะต้องเป็นแรงดันไฟบวกนะครับทีนี้ ดูขา output ของ IC ขา output ของ IC แบบนี้ 4558 output มันจะอยู่ขา1นะครับ กับ ขา7นะครับ ดู output ขา1ก็ได้อ้าวดู output ขา1 output ขา1การจัดเรียงวงจรแบบนี้ op amp แบบนี้ขา1จะต้องไม่มีแรงดันไฟ ขา1จะต้องได้0โวลต์ หากมีแรงดันมากกว่า0โวลต์ไม่ว่าจะเป็นในบวกหรือว่าจะเป็นทางด้านลบก็ตาม IC เสีย นะครับขาหนึ่ง นั่นไงเป็นไฟลบ สลับสายมิเตอร์ เอาสีดำมาวัดดู นั่นไง เป็นไฟลบออก10โวลต์นู่น นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไฟบวกออกเห็นไหม เป็นไฟบวกออกเท่าไหร่มันไม่ใช่0โวลต์แล้วเนี่ย เป็นบวกนิดหน่อยบวกประมาณราวๆ3โวลต์ IC พังไปแล้ว ดู channel ที่3ตัวนี้เป็นไฟบวกนะตัวนี้เป็นบวก10โวลต์นะครับ ตัวนี้10โวลต์เหมือนกัน นะครับมันมีไฟออก เอาดูข้างที่ปกติ0โวลต์ขาหนึ่งนะ0โวลต์นะครับอ่ะเอามิเตอร์ลดลงมามิเตอร์ลดมาที่10โวลต์นะครับปรับมิเตอร์10โวลต์นะ คือเต็มสเกลนี้10โวลต์อ่ะวัดได้เท่าไหร่ดูสเกลล่าง0โวลต์0โวลต์เห็นไหม นะครับ เอาข้างที่เสียนะครับ channel ที่3เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันมีไฟออก output ของ IC อ้าว ตัวนี้เป็นไฟลบนะครับ ตัวนี้เป็นไฟลบออกเห็นไหมครับ10โวลต์เหมือนกัน นั่นก็หมายความว่าการวิเคราะห์ออกมาตรงนี้ในการวัดไฟแล้วบ่งชี้ไปที่ว่าตัว IC 4558 นะครับ เสีย 1 2 3 4 นะครับดำเนินการเปลี่ยน IC 4558 นะครับอาการ Channel ที่ 1 และ Channel ที่ 3 ใช้งานไม่ได้ ทำการเปลี่ยน IC 4558 ออกนะครับเพื่อนๆดำเนินไป ดำเนินการถอด IC ออกมา 4 ตัว 4558 นะครับที่พิมพ์ไว้บนตัวของเขา ใส่ IC เข้าไปนั้นเพื่อน4ตัวนะครับนะ channel ที่ 1 2 ตัว channel ที่ 3 ก็ 2 ตัวรวมแล้วก็เป็น4ตัว ทีนี้ ก็ลองเสียงได้เลยนะ วัดไฟก่อนไหมตามขั้นตอนนะวัดไฟนะครับตามขั้นตอน ลองวัดไฟดูนะครับ กรณี IC ตัวเดิมขาที่1เขาเนี่ยมันมีแรงดันไฟออกมา เนี่ยมันจะต้องไม่มีแบบนี้นะเพื่อน นี่ channel ที่2นะครับมันจะต้องไม่มีไฟนะ นี่3มันก็ต้องไม่มีไฟนะ เนี่ยมันต้องไม่มีไฟนะครับมันจะต้องได้0โวลต์นะครับแต่ขา8เนี่ยมันเป็นไฟบวกเขานะเนี่ย นะครับมันเป็นไฟบวกเขาเด้อขา8บางทีดูสลับกันเนาะ นะครับนี่ไฟลบที่ขา4ก็เนี่ย นะครับนี่นะมันไม่มีเด้อนี่ มันต้องไม่มีนะครับนะ ถ้าอย่างนี้ก็ลองเสียงได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้ก็ไฟเข้าแล้วเราก็กดดูแถวๆนี้ก็ได้ มือของเรานี่ก็จะ จิ้มสัญญาณ ไฟก็ขึ้นแต่ละชั้นนั่นนะเนี่ยนะครับก็ถือว่ามันทำงานได้แหละนะพูดถึงนะ นะครับก็อย่างนี้แหละนะครับเพื่อนๆการเช็ค ว่า IC เสียก็วัดไฟแบบนี้ ก็ได้นะครับก็ได้ ดำเนินการเปลี่ยน IC ไปแล้ว4ตัวนะครับดำเนินการต่อไปปัดฝุ่นทำความสะอาดไปนะครับลองซุ่มลองเสียง ถ้าใช้งานได้แล้วก็ประกอบเข้าไปในฝาหน้า กระโบกหนามันว่าจะไป จัดไปไอ้ หาเห็นจุดเสียแล้วเด้ เปลี่ยนละพร้อมแล้วละน้ำนี่จังหน่อยก็ลองเสียงครับ เพื่อนครับ ดำเนินการประกอบตัวนี้เข้ามาถึงจุดนี้แล้วนะครับทีนี้ก็ ปัดฝุ่นทำความสะอาดในชุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นภาคขยายนั้นเพื่อนมีเครื่องนี้สามารถที่ขับลำโพงได้ด้วยนะครับ หม้อแปลงขนาดใหญ่นะครับ หม้อแปลงดูแรงดันโวลต์ไม่เห็นนะบังอยู่นะครับซิมไว้ตรงนี้หมุนมาก็ไม่ได้ติดกาวไว้อย่างดิบดีนะครับ นะครับ ใช้การแล้วนะครับตอนนี้ก็หมุนน็อต นะครับหมุนน็อต แต่มันก็แน่นอยู่แล้วนะพูดถึงนะครับแน่นอยู่แล้วล่ะ ประกอบเข้านะครับ มันมี3กับ 3กับ1นะ1 3อะไรเนี่ยนะครับที่มันไม่ดัง กรอบเข้ามาตรงนี้แล้วก็ลองเครื่องนะครับก็ถือว่า มีเสียงออกทางอาวุธนะครับ ทำไมไม่มีไฟอ่ะเร่งขึ้นเร่งขึ้น เร่งขึ้นมันก็มีไฟนะเพื่อนใช้งานได้เอานะครับประกอบเข้าไปนะครับทีนี้อย่าลืมทดสอบ MP3 ด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้จังสีเหลียวละน้อง
ใช้งานได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ประกอบเข้าไปก็เรียบร้อยนะครับไม่มีอะไร ที่เป็นอุปสรรคเลยในการประกอบเนี่ยนะครับง่ายมาก ใช้งานได้แล้วนะเพื่อนๆก็อาการเสียนะครับช่องที่1แล้วก็ช่องที่3นั่นน่ะ ก็เป็นที่ AC นะครับแต่ละช่องก็มี AC 2 ตัวนะครับ ตัวนี้มันก็ เสียหายทั้ง2ตัวต่อ channel เลยนะเพื่อนๆก็มีโอกาสที่จะเสียนะครับ channel อื่นก็เหมือนกันนะครับการเช็คก็เหมือนกันนี่แหละนะครับนะ ผมก็ดำเนินการเสร็จแล้วเนาะ มันดังเลยดิการขับลำโพงก็ขับได้นะครับของเครื่องก็ขับได้แล้ว
ใส่ใจ
ทดสอบทดลองนะครับผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดไปจบนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เล่าเพื่อนฟังนะครับว่า มิกตัวนี้เสียหายแบบนี้ IC ตัวนั้นเสียแล้วก็การเช็คก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับเครื่องอื่นๆได้ ชาวเรื่องถ่ายจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ไปนะครับนะสวัสดีครับ
ยางบอกเทน้องทั้งมายางบอกเทน้องเงินได้หักบ่มี
พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ใส่ใจขั้นบาเพียนหมูลำเกิดเป็นปีเลือดแต่เขาไว้นายได้เศร้าเขาสิกินก็ได้ซื้อเด้อให้หำหอน